ถามถึงทำไมต้องแยกกันเดินตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าแยกกันเดิน
ครับ
ครับ
อันแรกเลยต้องบอกเลยความเป็นพี่น้องในห้าสิบปีเนี่ยไอ้นี้เหมือนเดิมเชื่อว่าเขารักกันแน่นอน
โอ้
เพราะไปถามตอนไหนลุงป้อมเคยพูดก่อนหน้านี้
นี่
นี่
ผมกอดคอกับนายกสนิทสนมมาห้าสิบกว่าปีจำไว้ให้ตายจากกันเราสามปอถึงจะเลิกรักกัน
ลุงป้อมว่าไง
เส้นทางทางการเมืองมีแนวทางคนละแบบทำไมคนละแบบ
นายกรัฐมนตรีเหลือปีครึ่งปีกว่าๆนะลุงป้อมยังมีอนาคตและคุมสสและบริบททางการเมืองเนี่ยผมถามให้นะในพรรคพลังประชารัฐบรรดาสสนะ รักลุงป้อมจงรักภักดีต่อนายป้อมทั้งสิ้นครับ
ที่สำคัญข้อที่สามทำไมต้องแยกทางกันแต่ละคนมีเครือข่ายมีลูกน้องที่ต้องดูแลเนี่ยต่างกันไหมคนละขั้วเลยไหม
ต่างกัน คนละขั้ว
คนละขั้วคนละขั้ว
คนละขั้วคนละกลุ่มคนละก้อน
เออ
ร้ายกว่านั้นอีก แต่ละคนนะมีวิธีการต่างกันและปมปัญหาใหญ่
ครับ
คือคนที่อยู่ลายล้อมนี่แหละเป็นปีเตอร์กันและเป็นคนทำให้เกิดความแตกแยกของสองปอข่าวออกมาตกลงเนี่ยลุงตู่เนี่ยสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วจริงหรือไม่
ครับ
คนที่จะตอบคำถามนี้มีคนเดียวครับ ก็คือลุงตู่นั่นแหละ
หัวหน้าพรรคด้วย
หัวหน้าพรรคว่ายังไงครับ
นี่ นี่คราวก่อนนั้นเขาลาออกจากพรรคคุณจำได้ไหมในพรรคพลังประชารัฐ
เออ
เขียนใบสมัครใบเขียนไปแล้วนะเก็บไว้
อ่า
ถามว่าเขียนแล้วหรือยัง ไม่ได้ไม่ได้สมัครเพราะนายทะเบียนยังไม่รับเก็บใส่เก๊ะไว้
เออ เออมันก็ถูกมัน
ก็ถือว่ายังไม่สมัคร
ไม่สมัครหาแฟกหาแฟก
ถูก
เออ
เหมือนแต่ว่าจอร์จสมัครเอ่อพรรคพรรคอะไรดีนะ
ถูกไหม
ยังไม่ยื่น
อืม
สมัครพรรคพรรคสายตาเถอะนะคนดีนะ
อ่า
เขียนไว้ลงวันที่ยี่สิบเอ็ดเพื่อที่อะไรเพื่อเอาเคล็ดนะ
อ่
เออ
เลิกงามเดือนยี่สิบเอ็ดแต่ยังกอดอยู่ไง
า
เพราะตอนอยู่พลังประชารัฐก็เป็นแคนดิเดตนายกได้ไม่เห็นต้องเป็นสมาชิกพรรคเลย
นี่ไงคุณพีรพันธ์ถึงออกมาพูดบอกว่า
เอาพูดว่าไงพี่จอร์จ
มันไม่เป็นความจริงถ้ามีการสมัครเข้ามาผมต้องเป็นผู้เซ็นรับรองจึงยืนยันได้ว่านาทีนี้นายกยังไม่ได้สมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรคแต่อย่างใด
ครับ คุณพีรพันธ์บอกไม่มีเหตุผลอะไรจะต้องปิดบัง
อ่า
ก็แน่นอนฮะเพราะเพราะยังอาจจะไม่ถึงหัวหน้าพรรค
เออ
แต่ลุงตู่อาจจะเขียนแล้วอยู่ที่ลุงตู่ป่ะ
นี่ นี่มันของแบบนี้มันมีไทม์ไลน์มันมีช่วงจังหวะจะโคน
เออนี่พยายามจะบอกว่าเขียนใบสมัครแล้วใช่ไหม
ผมไม่รู้แต่คนที่บอกนะ คนที่บอกนะ
ว่า
ก็คือคนในพลังประชารัฐ
อ่า
และคนรวมไทยสร้างชาตินั่นแหละบอกว่า
บรรดากองเชียร์ของทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ
เขาสมัครเรียบร้อยแล้วไม่รู้กองเชียร์หรือกองช่วยแหละ
แล้วไม่รู้
ครับ
คนคนที่บอกตั้งใจอะไรไม่รู้แต่พูดก็ใหญ่พอสมควรนะในการบอก
อันนี้สมัครหรือไม่สมัครแต่เกมสายเลือดเดินแล้วครับ
ถูก
เดินแล้วครับ
อ่า
ตั้งแต่พรุ่งนี้เลยครับ
นี่
เสร็จแล้ว
พี่วี
สิ่งที่ทางสร้างความแบบตรงนี้โอ้โหสองพี่น้องแบบจุกมากโดยเฉพาะพี่ป้อมนี่จุกมากเมื่อเจอคำสั่งนี้ครับสั่งให้พลเอกประวิตรไปกัมพูชาพี่โอ
อ่า
ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่พย
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่สามวันไม่ได้สั่งครับเป็นการมอบอำนาจให้พี่ใหญ่ไปปฏิบัติหน้าที่
นี่ ครับ
ในการเจรจาความเมืองกับกัมพูชาในว่วงวันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่
ผม
ครับ
ไปทำอะไรคุณรู้ไหม
ก็ประชุมกลาไอ้กลาโหมอาเซียนกับสหรัฐไง
ฮะ
อาเซียนกับสหรัฐไงประชุม
ฮะ
แล้วประชุมรัฐมนตรีกลาโหม
แล้วลุงป้อมเนี่ยทำหน้าที่เป็นอะไรเป็นรองนายกรัฐมนตรี
เออ
กำกับกลาโหมไหม
ไม่ได้กำกับครับ เป็นที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
อ๋อที่ปรึกษาก็ไปได้นะ
ไปได้
แต่คำถามผมแต่คำถามผมมีอย่างเดียวพี่จอพี่โอว่าก่อนหน้านี้เวลาลุงตู่ไปไหนไม่ได้ในนามของรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย ให้ลุงป้อมหรือว่าให้ใคร
ให้บิ๊กช้าง
รัฐ ให้พี่ช้างให้พี่ช้างเห็นไหม
รัฐมนตรีช่วย ชาญชัยช้างมงคล
อาจจะเป็นไปได้เพราะรอบนี้มันเป็นรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียน
เออ
เขาบอกว่าเขา
เออ
เลยต้องระดับบิ๊กป้อมอย่างเงี้ยฮะ
บอกว่า
ก็มอบบริบทให้พี่ใหญ่เข้าไปแสดงบทบาท
จริงๆฝั่งลุงป้อมเสฝั่งลุงป้อมบอกว่าอันนี้เป็นการล่อเสือออกจากถ้ำพอล่อเสือปั๊บหลังอย่างนี้คือทุบเลยคนนี้
เพราะในจังหวะเดียวกันที่พลเอกประวิตรท่านไปเขมรเนี่ยนะครับ
อืม
ยี่สิบสี่พฤศจิกายนพลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่เพชรบูรณ์
นี่ยี่สิบสี่กำหนดนะมะขามหวาน
มะขามหวาน
เออ
นี่เขาบอกว่า Nation อะ fake news เอางี้ รวมไทยสร้างชาติ พลังประชารัฐ
ครับ
ท่านลองไปถามบรรดาคณะลุงป้อมที่ยกทัพลงไปที่กำแพงเพชรดู
ครับ
ว่าใครที่เป็นคนบอกว่าเขาแยกกันแน่แล้ว เขาลาออกเขาไปสมัครเรียบร้อยแล้วคนการเมืองล้วนแล้วแต่เป็นคนเสนอข่าวเข้ามาเราทำหน้าที่กรองข่าวและสืบข่าวว่าตกลงเป็นความจริงหรือไม่
คำถามคือโอเคตรงนั้นจะสมัครเมื่อไหร่วันหนึ่งก็สมัครแหละนะจะ
อ่า
เขียนแล้วกอดก็ก็ก็รู้แหละ ไปทำไมไป
เพชรบูรณ์
มะขามหวานเพชรบูรณ์ไปดูตระกูลในเพชรบูรณ์เนี่ยมีสามบ้านใหญ่อันนี้พี่โอรู้จักดี
อ่า ครับ เอี่ยมทองใจสด จักรรัตน์พัวช่วย
และ
เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐครับ
เมื่อก่อนในทางต้องบอกเพชรบูรณ์ก็ต่อสู้กันดุเดือดมากสามตระกูลสามบ้านใหญ่แต่หลังๆเหมือนเขารวมกันแล้วก็มอบอำนาจให้กับ
สันติ
คุณสันติพร้อมพัฒน์ไปดำเนินการ
ถูกแต่คน
เออ
behind the scene มีสองตระกูล
นี่ไงครับ
คือทองใจสด
กับ
กับพัวช่วยครับ
โอ้โหเพราะฉะนั้นการที่นายกเดินทางไปเพชรบูรณ์ในช่วงที่ลุงตู่ลุงป้อมไม่อยู่เนี่ย
ไม่อยู่
มันหมายถึงอะไร
เขาเรียกจะเจาะยาง
ก็เหมือนที่ลุงป้อมไปกำแพงเพชรอ่ะ
ถูก
เออเจาะยาง
แล้ว แล้วเลขาสันติเนี่ยก็ตามลุงป้อมไปเมื่อวันที่กำแพงเพชรด้วยนะเมื่อวานนี้นะ
ใช่
ท่านคงปวดหัวตายเลยนะตามพลเอกประยุทธ์ยี่สิบสี่ด้วยเนี่ย
นี่
มันแนะนำเลขา
สายลับจับป่าลอยต่อ
เป็นยังไงครับ
กระเซาะกระแซะเข้าไปสอบถามดูว่าวันไปกำแพงน่ะ
ครับ
ไปกำแพงอ่ะ ตกลงเลขาธิการพรรคเนี่ย แสดงท่าทีอย่างไรเมื่อมีการบอกว่าระหว่างพลังประชารัฐกับรวมใจไทยเนี่ยแยกกันเดิน
เออ
เลขาธิการพรรคอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งครับ พูดก็ไม่เต็มปากแต่คนพูดเต็มปากคือใครรู้ไหม
จากโคราชเปล่า
คุณวิรัตรัตนเศรษฐ์จับไมค์ปึ้งพูด
ออกเสียงไหมดังเลยดังไหม
ออกเองเลยหาเสียงเลย
พูดว่า ว่า
ว่าพี่น้องถ้าใครออกจากพลังประชารัฐไม่ต้องไปเลือกมัน
อ๋อแล้วถ้าเกิดคุณกันสันติกำลังคิดอยู่ล่ะ
เขาบอกว่า
ขายืนอยู่ตรงนั้น
เฮ้ย
เขาบอกว่าบรรดาสสกำแพงเพชรเนี่ยเท้าอย่างนี้เลยนะ
ครับ
ขยับเท้าขยับเท้าซอยเท้าซอยเท้า
ขยับเท้า เท้าซอยเท้า
อ่า
คำถามก็ต้องให้เห็นว่ายุทธการตอนนั้นให้พี่ใหญ่ออกจากพื้นที่ไปก่อนทั้งทั้งที่ไอเรื่องของกลาโหมไม่ค่อยให้มอบงานให้กับพี่ใหญ่มาก่อนเลยแต่ครั้งนี้เป็นหน้าสังเกตแล้วก็ฝั่งของเสของลุงลุงป้อมก็รู้เลยว่าชักไม่ธรรมดา
อืม เออ มาเขาแยกกันเดินไหม
เออก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป
เออ อ่า